สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด Coffee Beer ครับของจังหวัดนครสวรรค์เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ SC ยี่สิบห้า กระเป๋ารุ่นใหม่ของแบรนด์ SHAD นะครับอ่ะก็ถ้าใครดูตอนที่ผมไปอีสานก็จะเห็นแล้วว่า ใบเนี้ยกับตัวเนี้ย Sl ศูนย์ สาม อ่ะคือติดตัวผมติดตัวแบบโหมันใช้ใช้งานได้จำเป็นจริงๆครับกระเป๋าตัว SC ยี่สิบห้า นะครับอ่ะก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับอ่ะอันนี้คือช่องใหญ่ อ่าคือช่องตรงกลางนั่นเองความจุเดี๋ยวมาบอกกันว่ามันจุเท่าไหร่ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าแต่ละช่องมันพื้นที่ประมาณเท่าไหร่อ่าอันนี้ด้านข้างนะครับซ้ายกับขวา อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ครับนี่เลย อันเนี้ยก็เป็นอีกช่องนึงแต่ว่ามันอยู่ด้านไหนนี่จะเป็นอย่างนี้ มามาดูขนาดกันก็ตัวกลางนะครับอ่าขนาดคร่าวๆก็ผมจะเทียบกับหมวกกันน็อกผมนะครับ ตัวแบรนด์ Shark นะครับตัวนี้แต่งเรียบร้อยก็คือจัดแต่งอุปกรณ์เสริมนะครับ อ่าบลูทูธแล้วก็ตัวติดตั้งกล้อง Gopro นะครับมาดูกันว่ามันจะเข้าได้ไหมในช่องกลางนะ หมวกเต็มใบนะครับทุกคนอ่ะให้ดูก่อน ยัดเข้าไปเลยครับ มาดูกันว่าเข้าได้ไหม อ่านี่นะครับเรียบร้อยครับหมวกเต็มใบ นี่นะครับ เรียบร้อย ด้านข้างนะครับก็จะเป็นแถบเรืองแสงนะครับซ้ายกับขวา อ่าส่วนตรงนี้ก็คือ เอาไว้ติดตีนตุ๊กแกยึดกับรถเรานั่นเองก็คือนี่ตัวนี้ เข้านี่ อ่าเหนียวเหนียวเลยครับแต่ว่าคนที่ใช้ Forza เหมือนผมก็ไม่จำเป็นต้องติดนะครับมันเอาอยู่เอาอยู่จริงๆผมไม่ได้ติดเลยนี่เขาให้มาทั้งหมดสี่จุดนะครับสามารถยึดกับรถเราได้สี่จุดลองไปปรับใช้กันดูแต่ว่าถ้าคนใช้ Forza แบบผมทำแบบผมยังไงก็ไม่ต้องติด ไม่เสียรูปทรงรถด้วยครับเข้าก็ง่าย ออกก็ง่ายอ่ะมาดูกันต่อถ้าใส่เต็มแล้วปุ๊บ ด้านข้างนะครับยังเหลือนะครับนี่ หนึ่งกำปั้นอ่ะกำปั้นผมเนี่ยเข้าไปได้ ซ้ายกับขวา อ่าแล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ ดูกันก่อนมา ผมจะลองเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปนะครับในช่องนี้อ่ะ แล้วมาดูกันว่ามันจะสามารถทัชสกรีนได้ไหมดูกันก่อน ทัชไม่ได้นะครับทุกคนก็ ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับสำหรับ SC ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถ้าใครได้ดูนะตอนไปอีสานคือทั้งบนรถแล้วก็ตอนเดินทางเส้นทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าเดินป่าอะไรก็ตามผมก็ใช้อันนี้แหละก็คือเขาจะมีสายนี้มาให้นะครับทุกคน ดูกันเลย ของเลยครับสะพายข้าง นี่มันจะใช้งานอย่างนี้เป็นตัวกิฟล็อกแบบนี้นะครับ ดูกันก่อน อ่านี่ครับตัวล็อกเข้า แล้วก็ล็อกอีกข้างนึงนะครับ นี่ครับ อ่ะ โอเคแต่ว่า ผมใส่ผิดทางนะครับ จริงๆมันต้องใส่ทางนี้ มันจะได้ง่ายขึ้น ก็ลองใช้กันดู จะเป็นแบบนี้ อ่า นี่เลย จะถือหรือว่าจะห้อยเดินแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ตัว SC ยี่สิบห้า นะครับ มันจะไม่กันน้ำนะครับ เขาจะมี rain cover ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้นะครับ ก็คือครอบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไปดูภาพกัน อุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งกับเจ้า Forza นะครับ ตัว SC ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวสายคล้องตัวนี้นะครับ เราจะไว้ตรงนี้มาดูกัน เปิดเบาะขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เอาเส้นเนี้ยไว้ข้างนึง อย่างนี้ แล้วก็อีหัวเนี้ย เอาออกไปไว้อีกข้างนึงแบบนี้นะครับ เมื่อเราร้อยสายเรียบร้อยนะครับ มันก็จะห้อยออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับของ SC ยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยตัวติด ใครจะแปะก็ได้ แปะก็คือแปะตรงเนี้ย มาดูกัน เอาลงไปเลยครับทุกคน อ่ะ จัดทรงให้เขาหน่อย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตามัน ตัวนี้ครับ แปะ ปาบเขาให้ จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่แปะแบบผม มันก็อยู่เห็นไหม มันอยู่ แล้วเอาตัวล็อกเนี่ยครับ เข้านี่เลย จบ นี่ครับ ล็อกสองข้างนะทุกคน นี่ครับ ล็อกแบบนี้เลย สองข้าง จบ มันก็จะหลุดไม่ได้เห็นไหม แล้วเวลาเราเติมน้ำมันอ่ะ เราก็แค่ยกออก พอเติมเสร็จแล้วก็แค่เอากลับเข้าไป แค่นี้ครับทุกคน เสร็จแล้ว การใช้งานของมัน SC ยี่สิบห้า ใบนี้ นี่นะครับ คือ feeling การขี่นะครับ เมื่อเราติดตั้ง SC ยี่สิบห้า เรียบร้อยนะครับ มันก็จะหนีบแบบนี้แหละครับทุกคน ยังไม่จบนะครับทุกคน ทางแบรนด์ SHAD นะครับ เขายังทำกระเป๋ามาเพิ่มนะครับ เป็น Sl ศูนย์สาม นะครับ กระเป๋าคาดเอวนะครับ อ่า มีสี่ช่องใหญ่ๆ ด้านข้างนะครับ นี่เลย ช่องด้านข้าง อ่า แล้วก็มีแถบเรืองแสงสะท้อนแสงให้เรา มาดูช่องในกันครับ นี่ จะเป็นแบบนี้ โอ้กว้าง กว้างเอาเรื่อง อ่ะ กำปั้นนึง เข้าไปแล้ว ดันได้อีก โอเค มาดูช่องนี้ครับ โห เหลือๆเลยครับทุกคน คือไปประยุกต์ใช้กันเอาแล้วกันว่าจะเอาทำอะไรนะ ช่องนี้ผมเอาเก็บกระเป๋าตังค์นะครับ กระเป๋าตังค์คุณนายอ่ะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมนิดๆหน่อยๆ พวกแบตกล้อง power bank อะไรเงี้ย แล้วก็ด้านข้างนี่ผมยกให้ไฟฉาย คือว่าสำหรับผมตอนเดินทางไฟฉายมันจำเป็นไง เนี่ย กรณีแบบว่าออกทริปกลางคืนอะไรเงี้ย แล้วแบบเกิดรถมีปัญหาอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องไปหานะครับ ไฟฉายอยู่ตรงไหน คว้าข้างตัวเจอเลยครับ เพราะว่าเรามี Sl ศูนย์สาม นี่ คาดเอวอย่างเงี้ย นี่ครับ แล้วก็เป็นกิฟล็อกแบบเนี้ยเหมือนกันตัวใหญ่ๆ นี่เลยครับ ใช้งานง่ายๆครับ Sl ศูนย์ สาม จากแบรนด์ SHAD ก็วันนี้ก็มารีวิวเจ้าสองตัวนี้นะครับ ต่อไปรีวิวอะไรกันต่อค่อยว่ากัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ดูคุณนาย มันรออยู่ข้างในดูดู อันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำรีวิวตัวนี้นะครับ ดูความสบายของมัน